มาวันนี้จะมาพาทำ ตอไม้เทียม นะครับเป็นไม้เทียมชนิดนี้เปรียบนะอุปกรณ์ ก็ มีสักสองสามชิ้นเท่านั้นนะ ตัวนี้ก็ไอ้ตัวขูดเนื้อเนี่ยผมใช้ อ่าจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรแต่มันคือเครื่องครัวเนี่ยแหละนะครับในก็มาซับออก ให้เหลือแค่กลาง เหลือก้านแค่สองก้าน นะครับ อ่าแล้วก็กรีดนะกรีด ตัวนี้ผมใช้ปูเนี่ยโผล่ไปที่โครงสร้างมาแล้วนะฮะขอ ตัดขั้นตอนในการ อ่าทำงานช่วงแรกออกไปนะฮะเพื่อให้วิดีโอกระชับ อ่ะรีบนำพร้อมไปก่อนนะว่า อ่าจะให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมันเป็นรูปทรงในแบบไหนนะฮะเปรียบไม้มันชี้แบบไหนอ่ะประมาณนั้นนะครับ มาไปก่อนมาไปก่อนนะฮะ ปิดคุกอ่าเนี่ยเนี่ยนะฮะ อ่าตรงไหนอยากได้กว้างแล้วก็ แบะมันออกตรงไหนให้ช่องมันแคบๆแล้วก็บีบเข้านะครับตอนนี้ผมอ่า พยายามจะ ไม่ ไม่เร่งความเร็ววิดีโอนะครับเพื่อให้ได้เห็น การทำงานกับ อ่า บิดบิดดึงลงไปนะเห็นไหมครับสังเกตที่ชิ้นงานนะเริ่มมีความละเอียดมากขึ้นนะครับ อ่าอันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งนะ แล้วมาต่อขั้นตอนที่สองตัวนี้ผมปูนเริ่มมานะคันนี้ ผมจะใช้ผมปูนเนี่ย นะฮะในการทำงาน ถ้าท่านใดที่มีเตียงเล็กก็จะดีมากนะฮะแต่ทำไมว่าจะง่ายขึ้นนะครับ แต่นี่ผมจะใช้ไอ้ตัวเตียงใหญ่ให้ชมบวนว่าถ้าไม่มีเตียงเล็กเนี่ยเตียงใหญ่มันใช้ได้ไหม ครับ แน่ละ บี้ฮะบี้ฮะใช้ผงปูนฮะ บี้สวนทางขึ้นไปฮะบี้จากล่างขึ้นบนฮะบี้บี้บี้ไป ตามแนวทางที่ เราคลีดนำทางไว้เมื่อกี้นะฮะ นี่
อืม
นะ บางท่านอาจมีคำถามในใจว่าเอ๊ะอาจารย์ทำไมไม่ ไม่ใช้ปูนตัวเนี้ยก่อนการคลีดนำทางอ่า ก็ก็ใช้ได้ทั้งสองแบบมาแต่ผมผมชอบแบบนี้มากกว่าเพราะว่า พร้อมที่ผมคลีดไว้เนี่ยเมื่อเวลาเราใช้เทคนิคนี้พร้อมมันก็จะอยู่ข้างล่างนะฮะมันก็จะเหมือนอ่าเปลือกไม้จริงๆที่มันมีช่อง มีรูนะมันไม่ได้แตกประสานกันโดยสมมตินะครับ อ๋อแล้วแต่ฮะไม่มีผิดถูกนะ อ่า ปาดสวนปาดสวนฮะสังเกตที่มือนะผมไม่ได้ ปาดเกลี้ยง จากแนวบนลงล่างเลยนะครับปาดจากล่างขึ้นบน นับขึ้นนับขึ้นนะ อ่า เพื่อให้ได้ เนื้อไม้เนื้อของเปลือกไม้ที่มีความฟูนะครับ ให้สังเกตไม้ตามธรรมชาติไม้จริงไม้แท้เนี่ยตามธรรมชาติเนี่ยเปลือกไม้จะมีความฟูครับ อ่ะเสร็จขั้นตอนที่สองอ่ะต่อไป อุปกรณ์ที่จะมานะครับนี้คัตเตอร์ฮะคัตเตอร์นี่กรีดที่ครับผม อ่า กรีดที่ฮะแบ่ง แบ่งเปลือกไม้ อ่าเนี่ยประมาณนี้ฮะ เสียบแล้วบิดนะเสียบบิดเสียบบิดเสียบบิดครับ เสียบบิดนะ นะ ตัวนี้เป็นการแกะสดนะฮะไม่ได้สแตมนะอ่าสำหรับท่านไหนที่เออมีเครื่องมือมีเปลือกไม้เทียมในการสแตมในก็ก็สามารถทำได้ฮะจะจบงานเร็วกว่า นะฮะและได้ความเป็นธรรมชาติ อ่าแต่ว่าถ้าอยากได้ชิ้นงานอยากได้เนื้องานที่มันมีเอกลักษณ์ส่วนตัวหากมีความเป็นตัวตนเรียนในข้อพยายามใช้ freehand นะใช้อุปกรณ์เท่าที่มีนะครับในการทำงาน นะคลีดนะอ่าคัตเตอร์นี่คลีลงไป เสียบบิดเสียบบิดเสียบบิดครับ อืม อ่าในการทำงานเนี่ยผมพยายามจะหาเครื่องมือที่ใช้งานได้ง่ายๆนะฮะ ไม่ต้องซื้อต้องหาราคาแพงนะครับ อาจจะเป็นส้อมก็ได้ส้อมกินข้าวส้อมทานข้าวแล้วเนี่ยนะอุปกรณ์ในครัวเนี่ยครับที่เป็นสเตนเลสทั้งหมดนะครับสามารถนำมาอะแดปใช้ได้นะครับ ผมก็ใช้อะ ส้อมบ้างช้อนบ้างก็มีคนที่เขามีดทำครัวนี่แหละนะครับไม่ไม่ไม่ได้มีเครื่องมืออะไรแพงๆเลยนะครับ อ่าใส่ขึ้นไปใส่ขึ้นไป ตรงไหนที่ อ่าเนื้อไม้มันยังไม่ฟูเนี่ย เราก็ ใช้ผงปูนนะ แต่เข้าไปก็บีบีบีใส่ขึ้นไปนะฮะ อ่าอันนี้ อันเราก็เปลี่ยนอีกที นะครับ อ่า นะ ส่วน การผสมปูนเนี่ยอ่าบางท่านที่เป็นมือใหม่อาจจะสงสัยว่า อ่าต้องให้มันเหนียวประมาณไหนนะครับถึงจะทำงานในขั้นตอนนี้ได้อย่างสะดวกได้อย่าง อ่า เข้ามือนะ มันมันข้อ บอกว่ายากมั้งผมก็จะให้ความเหนียวความ อ่าเนื้อของมันเนี่ยประมาณสัก อืมเนื้อยาสีฟันละมั้งนะฮะ ประมาณนะประมาณเนื้อยาสีฟันหรือไม่ก็อ่า ประมาณเนื้อของ แป้งทอดอ่า ปลาต้องไก่อ่าก่อนที่จะทอดนะเหนียวประมาณนั้นนะมันนะเดานะฮะเดาเดาประมาณนั้นละ การทำนายว่าจะนายขึ้นนะครับ ส่วนปูนที่ใช้เนี่ยผมใช้ปูนปูนฉาบ นะ ในการทำงาน นะ นะเสียบนับนะเสียบนับนะเปลือกไม้ที่มี อ่ารอยแตกที่แบ่ง หากเสียบนับขึ้นนับนับขึ้น อ่า หากทำให้ รอบด้านอ่าตอนที่สองโอเคไป ขั้นตอนต่อไปนะขั้นตอนที่สามขั้นตอนที่สามนะตอนนี้เรามาจิบน้ำด้านบนกันแบบ นะคะ น้ำด้านบนเนี่ยอาจจะทำยังไงนะฮะโอ้ปาดไปก่อนปาดไปก่อนนะ ด้านในคือเนื้อไม้ด้านนอกคือเปลือกไม้นะฮะ ระหว่างส่วนของเนื้อไม้กับเปลือกไม้จะมีอีก layer หนึ่งที่ขั้นกลางตรงนั้นเรียกว่าท่อน้ำเลี้ยงนะครับ อ่า สังเกตดูนะถ้าเป็นไม้ที่ ไม่มีความเก่ามากหรือไม้ที่ ตัดแล้วมันเกิดการซ่อมแซมตัวของมันเองเนี่ยมันจะมีรอยปูดขึ้นมานะฮะ ก็คือไอ้ตัวท่อน้ำเลี้ยงนี่นะอ่ะแต่พูดง่ายๆก็เหมือนแผลแผลเป็นของคนเนี่ยนะนะครับ อ่าให้สังเกตว่า เนื้อไม้จริงไม้เปลือกไม้จริงในธรรมชาติเนี่ยมัน ไม่ได้ใช้เปลือกไม้เนี่ยไปแปะไว้ที่ลำต้นเฉยๆนะครับมันต้องมีส่วนของ ท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยที่มันปูดๆเนี่ยอยู่ระหว่างเนื้อไม้กับเปลือกไม้อีกที นะส่วนวิธีการทำเขาตามนี้ครับผมผมว่าจะใช้ เนี่ยนะได้แปลงนะใช้พู่กันเบลลี่ก็ได้นะ จุ่มน้ำเราลากครับลากลากลากจากนั้น ใช้คัตเตอร์ครับ พลีดแบ่งระหว่างส่วนของเนื้อไม้ กับเปลือกไม้ และท่อน้ำเลี้ยง นะใช้เกลียมเล็กก็ได้ใช้คัตเตอร์ก็ได้เอาที่ถนัด นะครับ อ่าดูผมตีดอก อ่าพลีดปืดนะฮะหลังจากที่เรา แบ่ง อ่าชั้นของเปลือกไม้กับเนื้อไม้ออกจากกันเนี่ย ส่วนตรงกลางเนี่ยมันก็จะเป็นรอยจิ้มลงไป ลึกๆแบบนี้นะครับ เราก็ใช้พู่กันเบอร์เล็กก็ได้ฮะจุ่มน้ำฮะ ปาดลงไปจิ้มลงไปนะครับทำให้ส่วนที่มันลึกๆเนี่ย ให้มันมีความตื้นขึ้นมาอย่าให้มันมีคมนะครับ เพื่อที่จะเลียนแบบ เลียนแบบโดยแผลเป็นของไม้ก็คือท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยเลียนแบบท่อน้ำเลี้ยงที่มันพยายามซ่อมตัวเองเนี่ยไอ้ธรรมชาติเนี่ยนะ เราก็จะได้เนื้อไม้ อ่า detail ของต้นไม้ที่มีความสมจริงมากขึ้นนะฮะ แบ่งออกมาแบ่งออกมานะครับ ส่วนบางท่านที่ไม่ได้ใช้แปลงแบบนี้ก็สามารถใช้สลิงได้ฮะ สลิงรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานนะก็ได้นะครับ ทุบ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 ให้ปลายเนี่ยมันแบะๆนะแล้วก็คลีดนะ ส่วนตัวผมก็ใช้ทั้งสลิงทั้งแปลนให้เอาที่สะดวกหาในใกล้มือผมก็หยิบแก้ปนั้นแหละนะครับ นะมีเสียบหาเสียบนัดเสียบนัดเสียบนัดนะครับ อ่าใช้ผ้าประคองอีกอ่าด้านนอกไว้เสียบนัดเสียบนัดนะ แล้วเราค่อยมาเก็บ รายละเอียดอีกทีนะครับ อ่าส่วนของอ่าเปลือกไม้ฮะตรงไหนที่มันมีอ่าส่วนเบาส่วนฮอตเนี่ย เราก็แบ่งตรงนั้นเลยครับเสียบแล้วก็นับนะ เพื่อที่จะเลียนแบบว่าไอ้เปลือกไม้ตรงเนี้ยมันมี รอยฉีก นะครับ ถ้างานแบบนี้จะเหมาะสำหรับที่จะเป็นงาน อ่าที่มันดูเพลงของเพลงตาหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าไอ้ส่วนที่เราแบะมาเนี่ยมันจะมีความคมนะฮะ ถ้าเป็นร้านอาหารเนี่ยนะให้ระวัง อ่าระวังเด็กวิ่งชนเนี่ยอาจจะเกิดบาดแผลได้นะ แต่ถ้าเป็นงานจัดส่วนในส่วนที่เราไม่ต้องเดินไปไกลมันเดินไม่ชนมันก็จัดเต็มที่เลยครับแบบนี้สวยแน่นอนมาครับ อ่าได้หน้าไม้เปลือกไม้ฟูๆนะ อ่า ส่วนนี้ยังอยู่ในอ่าขั้นตอนของการ เตรียมเปลือกไม้นะครับ เดี๋ยววิดีโอตัวต่อไปเนี่ยเรามาทำสีกัน นะฮะส่วนการทำสีตรงนี้ผมจะใช้สีดำ นะฮะ ดำ น้ำตาลแดงนะก็คือสนิมแดง แล้วก็สีอ่าสีขาวสีเทานะฮะสีขาวจะเรียกว่าขาวก็ก็คงก็ไม่ใช่นะฮะเพราะว่ามันมันใช่ อ่าส่วนผสมของในตัวปูนฉาบเนี่ย อ่า ในการทำงานปูนฉาบผสมกับสีในงานทำงานนะฮะ อ่านะจบพันตอนที่สามมาขั้นตอนที่สี่เนี่ยมาดู อ่านะตรงไหนที่มันยังไม่ฟูนะตรงไหนที่มันฟูแต่มันไม่มี detail มาฮะมันมึนๆจะทำอย่างเงี้ยฮะ พลีดน้ำมันอีกที่พลีดในที่นะครับ ถ้าอยากได้ อ่าเปลือกไม้ฟูๆก็ ก็อ่าใช้สลิงอะไรฮะขูดอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ผมก็ น่าจะพอเพียงประมาณนี้พอใจแล้วครับ อ่านะก็จะได้ประมาณนี้นะนะ อันนี้ก็ อ่าแปลงพลาสติกอ่าที่ที่ร้าน ดี ไอ วาย น่าจะสี่สิบเก้าบาทมันแต่ก็ไม่ผิดนะขอใช้ได้ฮะไม่จำเป็นต้องใช้ของราคาแพง นะ อ่าตรงนี้สำหรับการทำงานนี้ขอจบไว้แค่นี้ฮะไว้เจอกันวิดีโอต่อไปการทำสี ในสไตล์ได้โอลามานะครับสวัสดีครับโอ้